และในคลิปนี้เรากำลังเดินทางไปจังหวัดเชียงราย การเดินทางของพวกเราจะสนุกเร้าใจขนาดไหน อย่าลืมกดไลค์แล้วไปชมกันเลยค่ะ
ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ ตอนนี้เกลลี่กำลังจัดกระเป๋านะคะ ตอนนี้เราอยู่ปั๊มนะคะ ทุกคนที่เชียงใหม่นะคะ วันนี้เราจะไปไหนกันคะพี่เกล
ไปเชียงราย
ไปเชียงรายนะคะ ทุกคน ตอนนี้พี่ใหม่พี่หยกนะคะ อยู่ในรถเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราจะออกเดินทางกัน เดี๋ยวเราไปหาข้าวกินก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปเชียงรายกันนะ เราจะไปที่ไหนก็อย่าลืมกดติดตามพวกเรากันด้วยนะคะ ทุกคนธันวาสวัสดีครับ อุ้ยธันวาเป็นอะไรอะลูก หายใจไม่ออกหรอ อ๋อ ขี้มูกตันเหรอลูก ป่ะขึ้นรถกันเร็ว
นี่นะคะทุกคนเราพร้อมออกเดินทางแล้วค่ะไปเชียงรายกั
ใช่แล
ไปกัน
น
้ว
เลย นี่นะคะ เรากำลังปลุกกินข้าวนะคะทุกคนใช่แล้ว
จะหักแตกแล้วผู้ส่ง
ตื่นค่ะตื่นค่ะ ลุกค่ะลุกค่ะลุก
อะไรตื่นมาแล้วก็ยิ้มไปอะไรของมึงเนี่ย ละเมออะไร
ไปเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันค่ะนี่นะคะทุกคนหลังจากที่เราเดินทางมาสักพักนะคะ เราก็เจอร้านข้าวแล้วนะคะ ทุกคนโอ้โหตอนนี้เรากำลังเพิ่มพลังโดยการทานข้าวนะ วันนี้พี่ใหม่กินข้าวซอยนะคะพี่หยกกินข้าวซอยเหมือนกันอุ้ยเป็นคู่จิ้นกันตามูตามี <laughs> เกลลี่
และที่สำ แล้วประเด็นนะครับคือ เป็นอะไรไม่รู้เหมือนนัดกันใส่เสื้อสีเดียวกันอะ
โอ้จริงแทบทุกรอบเลยใช่ไหม
ที่ไม่หมดแต่
โอ้ยไม่ต่อ <laughs> สุดยอดมากสุดยอดมากพี่เกลลี่ขอเสียงหน่อยค่ะ กินอะไรคะพี่เกล
ผัดกะเพราค่ะ
ผัดกะเพราโอเคโอเคมาเพิ่มพลังกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะลุยต่อนะ ระยะทางเหลืออีกประมาณ
2 ชั่วโมง 31
153 กิโลเมตรนะคะทุกคนโอเค ทุกคนและตอนนี้นะคะ เราก็ทานข้าวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมแล้วที่จะไปตะลุยเชียงรายกัน
พร้อมห้างแล้วค่ะ
<laughs> เหลืออีก153กิโลเมตรนะคะ ทุกคนประมาณ2ชั่วโมงกว่านะคะ
ไปซื้อของต่อ
จะไปถึงที่พักกัน
นี่ไง
อะไรนะลูกอะไรนะ
ดู
ไหนไหนไหน
2 ชั่วโมง15
เล่น
2 ชั่วโมง15นาทีนะ
นาที
เล่น
ไปซื้อของเล่นเหรอลูกอยากได้ของเล่นเหรอครับโอเคนะลูกนะ นี่นะคะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะไปกันแล้วนะ แต่ตอนนี้เรารอใครคะพี่เกล
พี่หยก
รอพี่หยกนะคะพี่หยกเข้าห้องน้ำ <laughs> พี่หยกเข้าห้องน้ำอยู่
แค่กระอยู่ค่ะ พี่หยกไป
ไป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  นี่นะคะทุกคนรถข้างหน้าก็คือรถของแม่กุ้งนั่นเองนะคะ ทุกคนเรานัดเจอกันนะคะ ระหว่างทางเนาะป่าเดี๋ยวเราพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่โรงแรมที่เราไปพักกันเลยค่ะ มาค่ะทุกคนตอนนี้เราแวะปั๊มกันอีกแล้วนะคะ เราจะทำอะไรพี่ใหม่ <laughs> แวะปั๊มก็ต้องเข้าห้องน้ำเติมน้ำมัน <laughs> ไปเลยไปเลยไปเลยทำมารอแม่ก่อนทำมาเข้าห้องน้ำไหมครับ ทำมาเข้าห้องน้ำแล้วออกมาออกมาเร็วเดี๋ยวพี่ใหม่กับพี่เกลเข้าห้องน้ำก่อน ไปครับ ระหว่างรอพี่ใหม่กับพี่เกลลี่อู้ทำมาทัวร์ห้องน้ำ <laughs> ทำมาดูนี่ดินกอะไรเนี่ย นกแก้วโอ้นกแก้วอ๋อนั่งรอตรงนี้เหรอลูกโอเคโอเค อ่ะนั่งรอเร็วนั่งรอพี่เกลกับพี่ใหม่แล้วพี่เกลกับพี่ใหม่ห้องน้ำอยู่
ตอนนี้เราจะแวะเซเว่น
เราจะแวะเซเว่นนะคะ เดี๋ยวหาอะไรไปกินในโรงแรมก่อนนะทุกคน <laughs> เฮ้ยรอเรือต้องราริ้นรอเรือชัดเจน
เดินไป
ไปค่ะไปค่ะ ท่านมายังเอาไอติม <laughs> พี่ใหม่เอาไปแล้วพี่ใหม่หิ้วไปแล้วนะ ไปไหนไปไหนอีกไปไหนอีกโอ้โห ว้าว เอาเนี่ยบอกคะนุ่มไปโรงแรมเหรอคะไปทำอะไรคะ <laughs> พี่ใหม่จะมาซักผ้านะอะไรคะ น้องตดนิดเดียวมันเรื่องตดเป็นเรื่องธรรมชาติ <laughs> ไปเร็ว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 ใครจะเอาอะไรบ้าง อุ้ยเอาเลยเหรอลูก เอาสีเขียวหรือเปล่าหนูกินสีเขียวหรือเปล่าพี่เขียวเอาไหนบ้างคะ หาขนมก่อนหาขนมก่อนโอเคค่ะเราซื้อของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะถุงใหญ่ๆโตๆเลยนะอุ้ยพี่ใหม่ทำอะไรอ่ะพี่ใหม่ทำอะไร โอ้ชั่งน้ำหนัก
ดูดีๆนะ
ลง 46 46 46
4 โล อาจารย์น้องธันวานะคะพี่เกลพี่เกลหลบหน่อยดูน้องธันวา
ปวด น้ำหนัก30
ไม่ใช่
13.4
3อุ้ยตุ้ยแล้วพี่เกล
ต่อไปต่อไป 33.2
3อุ้ยตุ้ยแล้วนะเนี่ย
อุ้ยแต่เรา
ไปแม่มัน ไม่เกต40 <laughs> เอ๊นิว
42.8
นิว
เขาเรียกว่าหุ่นดี
อุ๊ยเขาไปย้อมสีผมมาใหม่
หุ่น perfect อะไรประมาณนี้
และแล้วเราก็เดินทางกันต่อนะคะ ตอนนี้น้องธันวาหลับกันเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่โรงแรมเลยค่ะ